วัดสมณโกฏฐาราม วัดสมณโกฏฐาราม ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย และได้รับการปฏิสังขรณ์โดยเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก และเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในจดหมายเหตุของแกมเฟอร์ แพทย์ชาวเยอรมัน ที่ทำงานในบริษัทอีสต์อินเดียของฮอลันดา ในรัชกาลสมเด็จพระเพทราชา ได้บันทึกไว้ว่า ห่างจากตัวเมืองไปทางตะวันออก มีวัดที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเรียกว่า วัดพระยาคลัง แผนผังที่นายแกมเฟอร์เขียนประกอบไว้ ปรากฏว่าเป็นวัดสมณโกฏฐาราม และวัดกุดีดาว และยังระบุว่าสมเด็จพระเพทราชาได้เสด็จไปที่วัดนี้เพื่อราชทานเพลิงศพเจ้าแม่ดุสิต ซึ่งเป็นมารดาของเจ้าพระยาโกษาเหล็ก และเจ้าพระยาโกษาปาน และยังเป็นพระแม่นมของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบสาม สิ่งที่น่าสนใจภายในวัด ได้แก่ พระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถสมัยอยุธยา ก่ออิฐถือปูน มีประตูเข้าออกทางด้านข้างสี่ด้าน ทางด้านทิศตะวันออก มีวิหารขนาดใหญ่ วัดนี้มีพระปรางองค์ใหญ่ รูปทรงสันฐานแปลกตากว่าแห่งอื่น เข้าใจว่าเลียนแบบเจดีย์เจ็ดยอดของเชียงใหม่ เป็นพระปรางที่สร้างบนเจดีย์องค์เดิม มีมุขยื่นออกไปทางทิศตะวันออก มีบันไดทางขึ้นสู่ลานประทักษิณสองทาง สันนิษฐานว่าพระปรางองค์นี้สร้างขึ้นในราวสมัยอยุธยาตอนกลาง นอกจากนี้ยังมีเจดีย์ระฆังขนาดใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างพระปรางและพระอุโบสถ สันนิษฐานว่าน่าจะมีมาแต่แรกเริ่มการสร้างวัดตามลักษณะของเจดีย์และลวดลายที่ประดับอยู่บนบัลลังก์ ซึ่งโบราณสถานเหล่านี้ได้สร้างทับรากฐานอาคารเดิม อันเป็นงานที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น